สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยเนาะครับผม อู๋นำไชยกสิมาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเด้อครับผม หลังเวลาเลิกเรียนเนาะครับ อู๋นำไชยกสิมาหาแนวทางดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC เด้อครับผม ก็เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้อู๋นำไชยแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นการช่วยอู๋นำไชยให้มีแนวทางให้ FC ได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็ขอบพระคุณปู่ศรีธาตุเด้อครับผม ที่ให้แนวทางอู๋นำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเด้อครับมื้อนี้ก็สิเป็นแนวทางปู่ศรีธาตุเด้อครับผม เพิ่นสิมาให้เทิงบนเทิงล่างเด้อครับ จัดชุดเต็มเลยครับผม อู๋นำไชยก็สิมาตามให้พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเด้อครับ เป็นคลิปแรกเด้อครับ กับปู่ศรีธาตุครับผม ทางพ่อเก่ามาเชียร์ก็ได้คุยกับปู่ศรีธาตุแล้วครับ เลยได้ให้มาลงช่องอู๋นำไชยเด้อครับผม เป็นคลิปแรกเลยครับ เอา อู๋นำไชยก็สิพยายามหาแนวทางดีๆให้ FC ทุกคนเด้อครับก็เป็นกำลังใจให้อู๋นำไชยเด้อครับ อู๋นำไชยก็สิพยายามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม หลังจากฝนตก2มื้อแล้วครับร้อนคักคือหยังเด้อครับผม ทางอุดร ฝนบ่ตกก็คิดฮอดมันเนาะครับ บัดตกก็ว่าจั่งซั้นจั่งซี้อีกเนาะครับ บ่พอดีเนาะครับผม เอามาเบิ่งแนวทางเลขปู่ศรีธาตุเด้อครับ งวดนี้เพิ่นสิให้แนวทางมาแบบใด มาเบิ่งกันได้เลยครับ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ แนวทางของปู่ศรีธาตุไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ ปู่ครับ อู๋นำไชยกราบนมัสการครับ
เออ
เป็นจั่งใดแน่นอครับอยู่ดีมีแฮงบ่ครับปู่อยู่ดีมีแฮงบ่ครับ
แล้วบ่อยู่ดีไม่แห้งแล้ว
คือว่าจั่งซั้นล่ะครับปู่
วันนี้วันนี้ก็ไปตัดไม้หลวนมีฟันนี่
โอ้ไปเฮ็ดหยังล่ะครับปู่คือได้ฟัน
ไปตัดไม้มันนี่ให้ แปด
ครับผม สัญญาณบ่ค่อยได้ยินเด้อครับปู่ครับ
ก็เลย มันมีฟันเนื้อมันฟันไม้เราซื้อไม้มันก็เลยเอ็นขาด
โอ้เอ็นขาดเลยบ่ครับปู่
เอ็นขาดเยอะนี่นั่งนะก็เลย
นิ้วนางเนาะครับ
ไปตัด
อัน เป็นอยู่นิ้วนาง
เขานี้โพกเข็มเขานี้โพกเข็มนี่นะ
โอ้หยิบหกเข็ม เป็นตาเจ็บคักแท้ครับปู่ครับ
เอาเนี่ยมีผู้ถืออยู่บ่เลยนะ
เลขบ่ครับ โอ้อีแม่ก็บ่ได้ซื้อเด้อครับ
ปูได้10,000บ่
โอ้ปู่ได้10,000
ได้10,000เพราะว่าถือว่าที่หางวดแล้วมัน เพราะว่าสองสามงวดมันขึ้นหลังบ่ได้บอก ขอแม่
ครับผม บ่ได้ดอกเนาะครับงวดก่อนปู่ก็ถูกอยู่เดะเนาะครับ
ถือ
ครับ คลิปนี้อู๋นำไชยได้มาตามปู่เป็นคลิปแรกเนาะครับปู่
ว่าสิบ่ลงให้ไผได้ลงเลยแต่พ่อกับแม่ก็พ่อเลย
ครับ ได้มาลงให้อู๋นำไชยคลิปแรกเลยครับ
อันเดียว พ่อกับแม่เราเบอร์โทรให้เอา ไปอยู่ที่เพิ่น
ครับผม เดี๋ยว
มันมีหลายช่องบทแต่ว่าบ่บอกผู้ใดลงแต่ให้พ่อกับแม่เท่านั้นล่ะ
ให้ ครับผม แต่ว่ามื้อนี้อู๋นำไชยเป็นคลิปแรกเดะเนาะครับปู่
คลิปแรกกันล่ะ
ครับ เอ้ามื้อนี้ปู่มีแนวทางเด็ดทางดังหยังให้อู๋นำไชยเนาะครับ
เอาสามตัวว่า
เอาสามตัวแน่นๆเลยครับปู่บนเนาะครับ
เสียวเลยวิ่งมัน บน
ครับผม
มันมีอยู่715
บนเอาสามตัวหรือสองตัวก่อนครับปู่
บน เอาสามตัวแล้วก็ตัดเล็ดเรา
ครับผม
นี่715กับ 761
715 761เนาะครับ อันนี้
ไอ้ต้นตาลเรียนแต่สองตัวนั่นนี่15กับ61
15กับ61เนาะปู่ครับที่มาตัดเล่น โอ้
เอาเลขล่าง
ครับผม ส่วนเลขล่างเนาะครับปู่
เลขล่างมีคู่เดียว
ครับผม
57
57โอ้ย5นี่มาอีกแล้วเนาะครับปู่
จากแล้วยังมีมากว่ามากแล้วลอกมัน
<laughs> ในนี้ปู่
มีคู่เดียวล่ะ
ครับผม ปู่มักตัวใดกว่าหมู่ครับในนี้
มัก61
มัก61ครับผม กลับนำบ่ครับปู่
เนอะ
กลับนำบ่ครับบนล่างนี่ครับ
บ่ต้องกลับดอก
โอ้ ปู่มั่นใจแล้วเนาะครับ
เอาตรงๆไปเลย เลขปู่บ่เคยกลับดอกคันออกมาก็กลับแล้วบ่แสดงว่าบ่ถือ
โอ้ แสดงว่าคัดสรรมาอย่างดีแล้วเนาะครับปู่
เอาคัดมาอย่างดีเลยเนาะเรียกคิดเอาแล้วบ่ได้คำนวณบ่ได้หยังนี่คิดเอาซื่อ
โอ้ อัน ปู่ครับ ปู่ฝันบ่ครับ
บ่ฝัน
เคยฝันเข้าบ่ครับปู่
มันบ่ฝันจังซี่ ซื้อไปมันก็ซื้อมันเต็มก็ถือบ่เนาะ
โอ้ เลข ครับผม
บ่ได้
ทาง
คันกลับแสดงว่าถือ
ครับผม จับทั่วทีปทั่วแดนบ่ถูกครับผม
ผู้ซื้อบ่เคยกลับนี่คือมันออกมากลับต้องขยามันแล้วบ่ถือ
โอ้
เอาตรงๆไปเลย
ปู่ ครับผม ตรงอย่างเดียวเนาะปู่
คันแค่สามตัวคือเอา ต้นไว้ต้นไว้เท่านั้นล่ะ
<laughs> ครับผม
คันเลขออกกลับแสดงว่าบ่ถืก
โอ้ ครับ
เขาว่าคือบ่กลับบ่ สิได้ใช้เงินเลขบ่
<laughs> แม่นอยู่ครับ
เขาว่าคือบ่กลับ ว่าบ่กลับเด้อ แต่ว่าตับแตกคันตายโลด
ครับผม 61 นี่ปู่จัดไปครับ 61 ปู่จัดไปครับ
โอ้ย มา 61 แล้วนี่
โอ้ จัดแล้วบ่ครับปู่ ซื้อแล้วบ่ครับ
บ่ ว่าได้ซื้อ
โอ้
ซื้อแต่มื้อละวันที่ 13 14 พุ่นล่ะ
ครับ ใกล้ๆ ฮอดมื้อเนาะครับ
แต่ฮอดมื้อ แต่ว่าอยู่ที่บ้านจะเดียว
อ๋อ ครับผม
กระจายเปลี่ยนตลอด
ครับ ฝนตกบ่ล่ะครับปู่ อยู่ทางนั้น
โอ้ย มันเซาเลย เมื่อวานนี่แล้วมันเซานะ
แม่นครับ อยู่อุดรก็อุดรนำกันนี่แหละครับปู่ ว่าแต่เซาเนาะปู่ สองมื้อ
มื้อนี้มันแดดแล้วมื้อนี้นะ
ฮ้อนคักคือหยังนี่ครับ มันหายก็คิดฮอดมัน มันมีก็จ่มเนาะปู่
แต่เข้าพรรษามาเนี่ยตกตลอดแล้วจนมาเซาวันเนี่ย
ครับ
ยังไม่เซามาตกแซ่ๆ บ่เป็นบาทครับ
ครับ อัน
อ๋อ ใกล้แล้วบ่ 8 นาทีแล้วบ่
ยังครับปู่ อัน ปู่ย้ำให้เอฟซีเบิ่งอีกนะครับ
ก็มีแค่ 15 กับ 61 นี่ครับ
ครับผม บนนี่ก็ 715 เนาะครับ
715 ครับ แล้วก็
761 เนาะครับ
761
ครับ บัดตัดมาเล่นก็ 15 กับ 61 เนาะปู่ ครับ ส่วนล่างก็ชุดเดียวได้เนาะครับ 57 เนาะครับปู่
ล่างก็มี 57 ตัวเดียว
ครับผม
คู่เดียว
คู่เดียว แต่ปู่มักนี่คือ 61 เนาะครับ บน
มัก 61 นี่ล่ะเลขนี่
ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ อู๋นำชัยก็รบกวนปู่เพียงส่ำนี้ ขอให้ปู่อยู่ดีมีแฮงนะครับ
เจริญพร เจริญพร วางสายรถ
ครับผม ให้ปู่หายเร็วๆ นะครับ กราบนมัสการครับ เอา อู๋นำชัยก็ได้มาตามแนวทางให้เอฟซีทุกคนแล้วเด้อครับ ปู่ศรีธาตุเด้อครับผม บน 715 761 ส่วนบนสองตัวนะครับ 1561 ครับ ส่วนล่างปู่ให้แน่นๆ เม็ดเดียวเลยครับ 57 ครับผม เอา อู๋นำชัยก็มานำเสนอตัวเลขหลังเลิกเรียนให้เอฟซีทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันแล้วเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงิน โชคๆ หมานๆ นำกันเด้อครับ ในงวด 16 สิงหา 2566 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ